สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมัน power ของ triton นะครับ กระปุกน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นกระปุกสีเหลืองๆนะ วิธีการก็คือผมจะใช้วิธีการดูดโดยใช้หัวปั๊มนะครับแล้วก็ มีที่ใส่ตรงนี้เนาะ ส่วนน้ำมันที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นของ EDOS นะครับเหมือนเดิม เป็นตัว ใหม่นะครับ ATF D3 นะครับ ตัวนี้เป็นสังเคราะห์แท้นะแต่ว่าการเปลี่ยนของผมในวันนี้นะครับก็คือผมจะดูดออกมา หมดกระปุกใช่ไหมแล้วผมก็จะเติมเข้าไปใหม่ หลังจากนั้นผมจะเอารถไปขับก่อน รอบหนึ่ง แล้วกลับมาผมก็จะดูดอีกนะครับอันนี้เป็นการทำแบบไม่เต็มระบบนะก็เรียกว่าทำแบบง่ายๆเลยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาถอดอันนี้ก่อน กระปุกนะครับ ถอดออกมาแล้วก็หาที่วางฝาครับผม แล้วก็เอาตัวปั๊มเนี่ย ใส่เข้าไป นะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคเริ่มได้ กดปั๊มออกเลย โอ้โห จะบอกว่าน้ำมันโคตรดำอ่ะอันนี้คือผมจะทำรอบแรกก่อนนะ ก็เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่า นิดเดียว หัวปั๊มนี่ใช้ของอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นของซันไลนะ โอ้ดำมาก ขั้นตอนนี้เราก็ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกระปุกนะครับ ปกติแล้วถ้าเราไม่อยากไปวิ่งรอบนึงเนี่ยคือ เมื่อเราดูดหมดแล้วเราเติมน้ำมันเข้าไปใหม่นะครับเราก็แค่สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ไปหมุนพวงมาลัยนะครับซ้าย สุดขวาสุดประมาณ2รอบครับ อันนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวเอาให้สุดกว่านี้ เพราะว่าการสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันคือจะทำให้ น้ำมันเนี่ยมันจะดันน้ำมันเก่าออกมามากขึ้นนะครับ ก็จะดูดออกมาได้แค่นี้นะครับ ดูน้ำมันนะ เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะให้ดูยังไงดีเอางี้ เห็นไหมโคตรดำอ่ะ ดำมาก ดำสุดๆ ก่อนที่เราจะเติมนะครับมันต้องมีกรวยด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมบอกไป ถ้าไม่มีก็ ลำบากอีก หมายถึงว่ามันจะเปื้อนนะครับ เราต้องเตรียมกรวยเอาไว้ด้วย ทีนี้ตอนใส่เข้าไปนี่ก็แน่นอนครับใส่ให้จนถึง คำว่าแม็กนะ แกะแล้ว โอเค ทีนี้เราก็เทลงไปเลยนะครับ ในระหว่างที่เทเนี่ยเราก็อย่าลืมมองดูด้วยนะว่า มันน้ำมันมันไปเท่าไหร่แล้วนะ อึ๊บเกือบแล้วนะครับ เรียบร้อย พยายามอย่าให้เกินขีดแม็กนะครับเดี๋ยว เย็นนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนอีกรอบนึงแต่ตอนเย็นผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power แบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆถ้าจริงๆแล้ว แนะนำว่าเอาของมาลองด้วยก็ดีเพราะว่ามันจะได้สะอาดกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ